อ่าสำหรับไอตัว จี บี พี ซี เอฟ เนี่ย ผมเล่นขึ้นเพราะว่า ราคาเนาะมัน มันอยู่เนี่ยเส้น อี เอ ตั้งแต่ช่วงนี้ละ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ช่วงนี้นะครับ แท่งนี้แหละ ผมก็เลยคิดว่าน่าจะ สักแท่งสองแท่งนะฮะ follow trend อย่างง่ายเลยนะเนี่ย แบบ slope ขึ้นราคา slope แบบเป็นชั้นดีมาก ส่วนตัวนี้นะฮะ ผมคิดว่าราคาก็อยู่ประมาณ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ นะ ตรงนี้มันมันทำ new high มาละก่อนหนึ่ง แล้วตรงนี้เป็น high low หนึ่งนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็น high low สอง ผมก็เลยคิดว่าน่าจะลงสักแท่งก็ได้สองแท่งก็ได้ ต้องรอลุ้น ถ้ามันเสียเดี๋ยวผมต้องมาแก้อีกนะ แต่อีตัวนี้ขอให้มันลอยลำไป ตอนนี้นะฮะ เหลือเวลาอีกสิบกว่าวินาทีสองคู่นี้นะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะได้ป่ะห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นี่พอดีนะ อ่ะทุกคน ตอนนี้มีเพื่อนๆอยู่ร้อยกว่าท่านนะร้อยสี่ท่าน สำหรับวันนี้บทเรียน ก็ดูออเดอร์นี้นะฮะทำไมผมถึงเข้านะ ก็ไม่ต้องคิดมากเนาะ ดูเรื่องของ oversold ก่อนนะ oversold ตรงนี้เนาะ เห็นว่าราคามันเทขายลงมาเยอะเกินไปละ นิยามของมันก็คือมันจะกลับตัว แต่ไม่รู้ตอนไหนแต่ขึ้นแน่ๆนี่นิยามของมันเนาะ แล้วก็ที่ผมเล่นไปห้าสิบเหรียญเล่นห้านาที ก็เพราะว่าอาจจะขึ้นแท่งสองแท่งนะครับ แค่นั้นนะ oversold แล้วติดรับนี่ติดพวกดอยเนี่ย เนี่ยดอยแอ่งด้วยเนี่ยตรงเนี้ย มีทั้งแอ่งทั้งดอย หน่อยๆนะครับ ดูวัดไว้ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะปิดบวกหรือเปล่าก็ต้องรอลุ้นนะครับ เดี๋ยวถ้าลากก็แท่งในๆนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะลงไปอีกไหม แต่เราเตรียมพร้อมไว้ก่อนนะ ห้าสิบได้สี่เอาหกสิบได้แค่นี้เหรอสี่สิบเก้า เจ็ดสิบได้ห้าสิบเจ็ด เอาแปดสิบละแปดสิบเท่าไหร่หกสิบห้า อ่ะมาลองดูนะฮะ ศูนย์ห้า pending order ไว้ก่อน ไม่ลงก็ follow นะให้คิดแบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราไปคิดว่าเทคนิคเรามันเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์คิดผิดนะ ให้คิดเสมอว่ามันเป็นไปได้ทั้งสองทางอ่ะ แล้วเราจะ ไม่เดือดร้อน เข้าใจไหมแล้วเราจะไม่ไม่เป็นทุกข์อ่ะเขาเรียกว่าไม่เป็นทุกข์ถ้าเราคิดเผื่อสองทางไว้เลย ไม่ขึ้นก็ลงอย่างเงี้ย ไม่ทำ new low ก็เป็นกลับตัวหรือ follow อะไรเงี้ย ให้คิดแบบนี้ให้เราให้สมองมันจำแบบนี้นะครับ ถ้าเราคิดว่าเฮ้ยมันต้องต้องกลับตัวแน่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 อะไรเงี้ย อันนี้คือความมีอัตตานะฮะในตัวตนความเชื่อมั่นเราต้องทำลายตัวนี้ให้ได้นะฮะเหมือนเราจะจะหลุดพ้นนะ <laughs> แต่ก็ไม่ใช่นะ คือต้องทำลายตัวนี้ให้ได้เหมือนเหมือนสมองเรามันมันมันจะคิดแบบเนี้ย มันต้องมันต้องคิดคิดให้แบบเหมือนเอาอะไรไปขัดมันอะให้แล้วเราจะเห็นว่า เออเราเราเห็นทุกอย่างนะว่า ตอนนี้เราคิดถูกไหมเราคิดผิดไหมอะไรเงี้ยพอพอเข้าใจเหมือนเหมือนเราดูสติอะดูอารมณ์ของเราเงี้ยคล้ายๆกันอารมณ์ประมาณเนี้ยถ้าเรามีชุดความคิดนี้แล้วเนี่ย มันก็จะทำให้เราระวังนะครับ ความความหมายก็คือให้ระวังนั่นแหละ time frame หนึ่งนาทีนี่แบบ ลาก ลากหนึ่งเนี่ยนะลากสองเนี่ยลากสามเนี่ยกว่าจะแบบ slope ขึ้น ใช้เวลานานมาก นี่ไม้ห้าร้อยดอลลาร์เนี่ย เหลืออีกสิบกว่าวิสุดท้าย ท้ายท้ายท้าย จะได้ประมาณห้าร้อยดอลคอยได้นะ เออ อีกอะเรียบร้อย เนื้อหาวันนี้ในการสอนนะ เห็นตรงนี้ราคาเก่าตรงนี้ป่ะดอยเนี่ย ตีนดอยอยู่ตรงนี้เลยนี่ โอ้โหแบบขึ้นมาขนาดนี้แล้วเนาะ ลากลงมาขนาดนี้ กลับไปจุดสุดจุดเดิมของมันที่มันเคยขึ้นมานะฮะ ผมก็คิดว่าตอนนี้ราคามันก็เป็น oversold แต่ก็อาจจะโซสักสองสามครั้งนะครับ เตรียมไม้ซอยไว้เลย ตรงนี้นะไอตัว เอ ยู ดี แคท เนี่ย ส่วนไอตัวน้องอุนะครับ มองเหมือนกัน มองเหมือนคู่เมื่อกี้คู่ล่างนี้ เตรียมไม้ซอย ไว้เลยนะครับ ช่วงจังหวะนรกนะเนี่ย แบบว่า ใกล้ๆออเดอร์ปวนเปลี่ยนปวนเปลี่ยนแถวออเดอร์ loss หมดเลย นี่ไม้สี่ร้อยนะ ดูจากกราฟนะครับ คู่ อี เอ เนี่ย ดูนะ จากเส้นค่าเฉลี่ยขึ้นไปนี่แบบเป็นขาขึ้นใช่ไหมล่ะ ช่วงแท่งเนี่ย แท่งที่มันปั่นขึ้นเนี่ย เป็นแท่งที่แบบทำ new high เนาะ พร้อมที่จะเทขายได้ทุกเมื่อ ต้องรอรู้นะแท่งแน่แล้วกันมันจะลงอีกวะไอไซแบบตันมากเลยนะ ตันป้างนี่ยิงมาแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าออเดอร์นี้จะ เทขายได้หรือยัง เดี๋ยวมารอลุ้นกัน อ่ะตอนนี้ผมบวกแล้วนะครับ เนี่ยจากไม้บนเนี่ย เขียวจากนี้เนี่ยเขียวมาประมาณ สิบสี่ แท่งกว่าจะเทขายลงนะฮะ แต่ถ้านับจาก overbought เนี่ยประมาณ แปด แท่งเทขายแท่งเก้านะครับ โดยสถิติแล้วประมาณเทขายแท่งเก้าก็แท่งสิบนั่นแหละ นะ ฝากไว้เป็นการบ้านด้วยทุกคน ตอนนี้มีเพื่อนๆอยู่ แปดสิบแปด ท่านนะครับ สำหรับบทเรียนวันนี้นะ เกิดอะไรขึ้นผมถึงเล่น buy นะ อย่างแรกเลยผมดู oversold นะครับ เห็นว่ามันโซแบบ โซแท่งยาวๆนี้มีสิทธิ์ที่จะดีดสูงนะฮะ เพราะเทขายหนักมากนะ เห็นว่าจาก oversold เนี่ย ถ้าเรามาเข้าตรงนี้เนี่ยเราจะโดนลากสักสองแท่งนะกว่าจะกลับตัวนะฮะ ระยะเวลาซื้อขายผมก็เทรดแค่ห้านาทีนะครับ ถ้าดูแบบกว้างๆก็จะเป็นอะไรครับ เป็นไดใช่ป่ะ จากจากตรงนี้กับตรงเนี้ย แล้วก็ดู อาร์ เอส ไอ นะครับ จากจากตรงนี้จากจุดนี้กับจุดนี้ก็ใกล้เคียงกันหรือเทียบเท่ากัน แล้วก็อาจจะแอบ rebound นิดหน่อย แค่เราไม่รู้ว่าแท่งตรงไหนนะครับ ได้แล้วก็หนีนะ อารมณ์ประมาณนี้ อ่ะ ง่ายไหม เทคนิคไม่ซับซ้อนนะฮะ อ่ะ เมื่อเช้ามีคำถามอ่ะ ทำไมถึงกดลงอีตัวนี้เนาะ เหตุผลง่ายๆเลยนะฮะ ที่ที่ผมกดลง Nonfarm อ่ะ ก็เล่นตามคาดการณ์นั่นแหละ ตัวเลขมันโดดมากเลยนะ จากเท่าไหร่นะ ห้าแสนเหลือสามแสนกว่าอะไรเงี้ย แค่นั้นเองนะครับ ตัวเลขโดดเยอะๆเนี่ย อ่า โอกาสที่จะถูกมีเยอะนะครับ แต่ก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ดีนะที่เล่นหนึ่งนาทีนะ ถ้าเล่นสองนาทีเจ๊ง เข้าใจปะเพราะว่า เพราะว่ามันแบบ ซื้อกลับเร็วมากอะ ตอนนี้เหลือเวลาอีกสิบวินาทีนะฮะ ตัวนี้
เขาก็ดูนะ
ไอ้คู่ที่เป็น Divergence ทำงานแล้ว
เยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยม มาต่อคู่นี้นะ ทำไมถึงกดลง นี่ถ้าเราซูมซูมกราฟออกเนี่ยนะ ซูมกราฟออกก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยมันแบบมันอะไรครับ มันขึ้นมาเยอะใช่ปะปั่นเยอะมาก เห็นปะเป็นดอยไม่รู้กี่ชั้นแล้วเนี่ยเนี่ย ตรงนี้นะเนี่ย เราเห็นแท่งปั่นคือแท่งนี้นี่ปั่นแบบ เพื่อมันเพื่อมันแพงใช่ปะล่ะ แล้วแท่งนี้คือสัญญาณเนาะ สัญญาณแต่เราก็ไม่รู้หรอกมันจะบางทีมันก็จะขึ้นต่อก็มีนะฮะ แต่ก็อาศัย เป็นแท่งๆเอา มันก็ได้เปรียบหน่อยๆอาจจะลงมาถึงแค่นี้แหละไอ้ อี เอ็ม เอ ยี่สิบเนี่ย อาจจะมี rebound นิดหน่อย อันนี้อันนี้ดูดูจากไอ้นี้ด้วยนะ นับแท่งนะครับ เนี่ยหนึ่งสองสาม ไอ้แท่งยาวนี่นะแท่งยาวนี่แบบ ประมาณห้าหกเจ็ดได้ ถ้าถ้าอยากรู้แบบ ลึกๆก่อนนั้นก็ดูจากที่มันเกาะเส้น อี เอ็ม เอ นะครับ ตรงเนี้ยหนึ่งสองสามนับไปเลยครับ แดงเขียวรวมนับเป็นรวมไปเลย แล้วเราจะเห็นว่ามันมันขึ้นเท่าไหร่กี่แท่งหนึ่งแปดเก้าศูนย์ สิบสองแท่งพอดีเลยเนาะ
มันไม่มีเหรียญ
ไม่ ไม่ต้องไปตามตำราเยอะนะ
แต่ว่ามันไม่มี
เรานอกกรอบได้ก็ดี จังหวะนรกมากครับสิบห้าวิสุดท้ายนะ ลงมาลุกพี่ลงมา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 ห้าวิสุดท้ายลงมาลงมา ลงมาเหี่ยหน่อยเตอะ อาหาคู่ใหม่เล่น เห็นไหม เป็น diver นะฮะ ก็รอให้มันหมดเวลานะทุกคน ตอนนี้เหลือเวลาอีกสิบวินาทีสุดท้ายนะครับ เราจะปิดจ็อบกันได้หรือเปล่า สวยนะฮะ ลูกเผ่าผมกี่คนเนี่ย ตัวนี้ตอนนี้มีอยู่หนึ่งร้อยสิบห้าท่านนะครับ ที่มาเทรดสดวันนี้ขอบคุณทุกคนเลยที่มาเทรดวันนี้ครับ เจอกันใหม่วันจันทร์นะเสาร์อาทิตย์ไม่เทรดสดนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอฝากกลุ่ม Telegram เช่นเดิมนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆดาวน์โหลดแอป Telegram ที่ Play Store นะครับ ที่ Play Store App Store จากนั้นไปที่ใต้ description นี้จะมีคำว่ากลุ่ม Telegram นะครับ เพื่อนๆก็คลิกเข้าไปนะครับ เพื่อนๆก็จะไปอยู่ในกลุ่มเปิดนะครับ กลุ่มเปิดก็จะมีการแชร์ข้อมูลข่าวสารทั่วไปบทความเทรด บทความวิเคราะห์นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายให้ติดตามทั้งวันนะครับ อ่า ถ้าหากเพื่อนๆอยากเข้ากลุ่มปิด ค้นหาโพสต์ใดก็ได้ในกลุ่มเปิดจะมีคำว่า แอท tantrader นะครับ ก็ทักเข้าเข้ามาครับว่าอยากเข้ากลุ่มปิดครับ อยากเข้ากลุ่มปิดค่ะนะครับ ทักเข้ามาแล้วกัน เดี๋ยวผมจะตอบนะครับ แต่ผมไม่ตอบเสาร์อาทิตย์นะครับ อ่า ก็จะไปตอบอีกทีวันจันทร์ ถ้าผมว่างผมก็จะตอบเองแหละนะครับ ในกลุ่มปิดก็จะมีการเทรด อ่า เทรดสดนะครับ ไฮไลท์ของกลุ่มนี้คือการเทรดสด ก็ประมาณสามทุ่มนะเดี๋ยวนี้นะครับ เพราะว่าเพื่อนๆเลิกงานกันดึกค่อนข้างเยอะนะครับ อ่า ก็จะมี Signal เหมือนกัน Signal Option ยิงยาว Option ยิงข่าว Forex สองซิกต่อวัน ก็มีประมาณนี้ มี มีการบ้านเพื่อนๆด้วยนะ เอาไว้เป็นแรงบันดาลใจนะครับ อ่า อีกอันนึงที่ขาดไม่ได้เลย โซเชียลมีเดีย ทุกช่องทางนะครับ ก็คือ Facebook นะครับ อันดับแรกติดตาม Facebook Page Tan Official นะครับ ใครเล่น ไอ จี ก็ติดตามด้วยนะครับ แอท tantrader เข้าไปติดตามผมด้วยดูไลฟ์สไตล์นะครับ ถ้าหากอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมก็ไปที่ Twitter แอท tantrader เช่นกันนะครับ ไปติดตามได้ อ่า Blockdit นะครับ ใครที่มี Account Blockdit แล้วอยากติดตามบทความเทรดดีๆ ก็ไปติดตามที่ เทรดเดอร์แทน Official ได้เลย ไปติดตาม และหากใครชอบบทวิเคราะห์ ทองคำคู่เงินหรือคริปโตบิตคอยน์พวกนี้มีบทมีวิเคราะห์ทุกวันเลยนะครับ ไปที่ Trading View นะครับ ก็ช่อง Trader Tan Official นะครับ ไปติดตามได้ สุดท้ายนี้ฝากเว็บไซต์ คนเล่น Forex นะครับ ใครที่อยากอ่านบทความเจ๋งๆ ก็ไปอ่านในนั้นได้นะครับ เพราะว่าโดยโดยส่วนตัวเนี่ยเขียนเขียนในในเว็บนี้ แล้วก็ไปลงใน Blockdit อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเป็นช่องทางหลากหลายในการ create งาน ต่างๆนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Tan Official กันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาด แนวทางการเทรดวิธีแนวคิดต่างๆนะครับ รวมถึงเล่าประสบการณ์ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ